อ้าว Hello everyone, how are you today? สวัสดีค่ะ มาพบกับ teacher อีกแล้วนะคะ ในรายวิชาภาษาอังกฤษพื้นฐานชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ นั่นเองค่ะ และวันนี้นะคะ teacher ก็พาเด็กๆเนี่ยมาเที่ยวสวนสนุกนั่นเองค่ะ แล้ววันนี้นะคะ teacher เนี่ยก็ต้องใส่แมสออกมาเที่ยวสวนสนุกด้วยนะคะทุกคนเพื่อรักษาความปลอดภัยนะ แล้ววันนี้เนี่ย teacher เนี่ยก็จะมาอธิบายเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่อง present simple tense ให้เด็กๆเนี่ยได้เข้าใจได้มากขึ้นนะคะ งั้นเราไปดูกันเลยนะคะว่าจะเป็นยังไงบ้างไปกันเลย Let's go. Teacher จะเริ่มอธิบายเกี่ยวกับรูปประโยคของ present simple tense ให้เด็กๆ ได้เข้าใจได้มากขึ้นนะคะ โดยที่รูปประโยคของ present simple tense เนี่ยใช้พูดคุยกับเรื่องราวที่เป็นข้อเท็จจริง และกิจวัตรประจำวัน ยกตัวอย่างเช่น
She is from England. เธอมาจากประเทศอังกฤษ ซึ่งในประโยคนี้พูดเกี่ยวกับเรื่องที่เป็นข้อเท็จจริงค่ะเด็กๆ
ส่วนในประโยคที่สองนั้น เขาบอกว่า He learns math in the morning. เขาเนี่ยเข้าเรียนวิชาคณิตศาสตร์ในตอนเช้า ซึ่งในข้อนี้เขาก็บอกเกี่ยวกับกิจวัตรประจำวันเช่นเดียวกันค่ะ สุดท้าย We play with our friends. พวกเราเล่นกับเพื่อนๆของเรา ประโยคนี้ก็ใช้พูดคุยเกี่ยวกับเรื่องที่เป็นข้อเท็จจริง และกิจวัตรประจำวันของพวกเขานั่นเองค่ะ ซึ่งในกรอบสี่เหลี่ยมด้านล่างนะคะ จะเป็นรูปแบบประโยคของ present simple tense ค่ะ ซึ่งแบ่งได้เป็น สาม รูปแบบดังนี้นั่นเอง รูปแบบที่ หนึ่ง ก็จะเป็นประโยคบอกเล่าค่ะเด็กๆ ซึ่งประโยคบอกเล่าก็จะมีประธานตามด้วย verb ช่องที่ หนึ่ง เท่านั้นค่ะ รูปแบบที่ สอง จะเป็นประโยคปฏิเสธ ซึ่งในประโยคปฏิเสธนี้ข้อสังเกตง่ายๆเลยจะเป็นตัวสีแดงค่ะ นั่นก็คือจะมีคำว่า do does บวกด้วย not นั่นเองค่ะ ส่วนรูปแบบสุดท้ายจะเป็นประโยคคำถาม ที่จะขึ้นต้นด้วย do หรือ does ตามด้วยประธาน แล้วก็ verb ช่องที่ หนึ่ง ค่ะ ข้อควรจำคือ หากประธานเป็นเอกพจน์คำกริยาเติม s หรือ es เสมอ หรือถ้าเด็กๆบางคนยังจำไม่ได้ ให้กลับไปดูคลิปที่แล้วนะคะเด็กๆที่ teacher สอนหลักการเติม s และ es ค่ะ เราไปทำแบบฝึกหัดกันเลยดีกว่านะคะ เด็กๆ ไปกันเลย และนี่นะคะก็คือแบบฝึกหัดที่เราจะต้องทำกันในวันนี้ค่ะ ซึ่งแบบฝึกหัดในวันนี้นะคะ เด็กๆ เนี่ยจะต้องเลือกคำกริยาหรือคำที่อยู่ในวงเล็บนำลงมาเติมนั่นเองค่ะ เดี๋ยว teacher จะลองทำเป็นตัวอย่างให้เด็กๆดูสัก สองสาม ข้อนะคะ จากนั้นเนี่ยให้เด็กๆลองทำด้วยตัวเองนะคะ ไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะ เราไปทำพร้อมๆกันเลยค่ะ The first one I dot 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 live here ให้เด็กๆนะคะ เติมคำว่า live ลงไปในช่องว่างได้เลยค่ะ โดยที่ไม่ต้องเติม s หรือ es นะคะ เพราะว่าประธานของประโยคเนี่ยเป็น I ซึ่ง I เนี่ยถูกจำแนกให้เป็นประธานพหูพจน์นั่นเองค่ะ Number two Max dot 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 come from England Max เนี่ยเป็นประธานเอกพจน์ค่ะเด็กๆ เพราะฉะนั้นคำว่า come เราจะต้องเติม s หรือ es ดีคะ ใช่แล้วค่ะ เราจะต้องเติม s หลังคำว่า come นะคะเด็กๆ Number three we dot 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 not like music and science We เป็นประธานพหูพจน์ค่ะเด็กๆ แต่ว่าประโยคนี้ต้องเป็นประโยคปฏิเสธแน่ ๆ เลย เพราะมีคำว่า not เข้ามาเกี่ยวข้อง เพราะฉะนั้นในข้อนี้เราจะต้องเติม do หรือ does นะ เราจะต้องใส่คำว่า do not หรือ don't like music and science นั่นเองค่ะเด็กๆ ในข้อ สี่ ถึงข้อ หก ให้เด็กๆ ลองฝึกทำด้วยตัวเองนะคะ แล้ววันนี้teacher ต้องขอตัวไปเล่นเครื่องเล่นก่อนนะคะ มาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ Goodbye see you again next time Bye bye.